ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทะเลเดือดไทยนี้รักสงบแต่ก็รบไม่ขาดสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาเกาะติดสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากับเขมรกันในวันนี้ชาวมืดเนี่ยมีเรื่องด่วนเรื่องช็อกเกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ล่าสุดผมก็มีรายงานออกไปแล้วนะครับกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและก็ตราดเนี่ยมีการประกาศกดอายการศึกในบางพื้นที่ทั้งจังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราดเนื่องจากอาจจะมีหน่วยข่าวกรองเสิร์ฟ มานบอกว่าตอนนี้ขเมนนั้นพร้อมที่จะรุกหน้าน้ําไทยเรากับบริเวณเกาะกูดโอ้โหตอนนั้นผมเองก็ไม่คิดจริงๆว่าขเมนจะกล้าเพราะด้วยศักยภาพของทัพเรือไทยเรากับขเมนนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่แล้วครับในวันนี้เวลาตีห้ายี่สิบนาทีในช่วงเช้ามืดของวันกลายเป็นว่าทหารเรือไทยกับทหารขเมนมีการประทะกันโซนบ้านชํารากจังหวัดตราดหลังจากฐางกรบูชานั้นเปิดจากการโจมตีเรียกว่าบุกเราก่อนเปิดเราก่อนงานนี้ทหารไทย เราจะยอมไม่ได้โดยในก่อนหน้านี้ครับกองทัพปบกกองดัพพระธีสองของไทยเราก็มีการโพสต์ให้กำลังใจกองทัพเรือนะครับว่า1,500ไมล์ทะเลไทยมีนาวีเฝ้าอยู่ค่าศึก คเมรเนี่ยเตรียมที่จะเข้าระลมการโจมตีแนวรบแต่ว่าไทยเราก็รอรับส่งกําลังใจให้กับลูกประดูเนี่ยแหละครับเหมือนฝั่งของกองทัพเรารู้ได้ว่ายังไงคามนก็โจมตีในวันนี้ช่วงเช้ามืดของวันนี้อย่างแน่นอนมีการโพสต์ส่งกาลังใจกันต่างๆนานาซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับฐานขาเมนเองไม่ได้มีการเกรงกลัวไทยเราเลยทั้งที่เพิ่งประชุม UN เไปหมาดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเจราจาหยุดยิงแต่ว่าคราวนี้ยังไงก็ไม่หยุดยังไงก็ไม่ยอมไทยเราก็ไม่ต้องยอม เพราะเขเมยียนเขาไร้เหตุผลจริงๆการที่จะมาปะทะกันในโซนทันทะเลหรือจังหวัดตากจังหวัดจันทบุรีเนี่ยซึ่งมันไม่เกี่ยวกับข้อพิพาทในแนวชายแดน4จังหวัดก่อนหน้านี้เลยมันห่างกันเป็น1,000ไมล์ทะเลโดยก่อนที่ขมรนจะมีการโจมตีครับก็มีภาพปรากฏออกมาว่าทหารของกัมพูชานั้นกําลังขุดหลุมตั้งปืนกลบริเวณจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาซึ่งก็ติดเขตแนวชายแดนกับไทยเรานะครับและและ,และก็ในเดือนมิถุนายนต้นเดือนมิถุนายนนั้นเหมือนขม เห็นมีการเตรียมพร้อมมาก่อนแล้วซึ่งมีการซ้อมรบทางทะเลครับตรงข้ามกับเกาะกูดโดยตอนนั้นเนี่ยกองทัเพเรือของไทยเราก็มีการประเมินว่ายังไงก็ไม่กระทบพื้นที่ของไทย และยังย้ำมุ่งเน้นว่าจะรักษาอธิปไตยในดินแดนที่ยึดถือไว้คราวนี้คงต้องบอกว่าเขมรไร้เหตุผลจริงๆครับอย่างที่ผมบอกแหละมันไม่ใช่พื้นที่พิพาดเลยครับกลับมีการยิงเกิดขึ้นและตอนนี้กองทัพของไทยเราก็คงไม่มีความจําเปใ็นใดๆครับที่จะต้องใช้หลักเกณฑ์ตั้งรับเราต้องตอบโต้เขาไปบ้าง และผมเองก็ขอเรียกร้องให้จัดการขั้นเด็ดขาดรวมถึงรวดเร็วเพราะว่าทุกวินาทีเนี่ยคือชีวิตของทหารไทยเราครับซึ่งการที่ขมรบุกโจมตีเราเร่งรีบแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลมาจากการประกาศกฎอัยการศึกของเราเนี่ยแหละครับเนื่องด้วยกัมพูชาเนี่ยกำลังใช้ อาวุธรุกรานเข้ามาในราชอาณาจักรไทยตลอดแนวชายแดนกองบัญชาการทัพเรือเองก็ต้องป้องกันชายแดนจันทบุรีแล้วก็ตาที่ติดแนวชายแดนกับเขามรประกาศกดอายการศึกในทันทีเดี๋ยวเรามาไล่เรียนกันอีกครั้งหนึ่งกับจังหวัดที่ประกาศรวมถึงอำเภอที่ประกาศนะครับก็มีจังหวัดจันทบุรีในส่วนอำเภอเมืองจันทบุรีครับอำเภอท่าใหม่อำเภอมะขามอำเภอแหลมสิงอำเภอแก่งหางแมวอำเภอนายายอามอำเภอเขาคิชกกูดส่วนจังหวัดตราดเองครับก็มีอำเภอเขาสมิงซึ่งเราเองก็พร้อมที่จะปก ป้องปืนแป็นดินไทยไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางทะเลตอนนี้ทัพเรือของเราเนี่ยก็มียุทธาการสั่งหมู่เรือพิฆาตซีลอากาศยาน จัดทัพป้องชาติเต็มกำลังแบบนี้ต้องส่งแรงใจแรงเชยร์ให้กับทหารไทยทุกนายทหารกล้าไทยทุกนายไม่ว่าจะทางบกทางอากาศเราต้องยึดมั่นและรักษาอิเปรไตยของไทยไว้ให้ได้นี่ก็คือสาร,รการกองทัพเรือล่าสุดที่ผมนำะมาอเปเด,ดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันปะทะกันตั้งแต่เช้ามืดในช่วงตีห้ายี่สิบนาทีส่วนในฝั่งของทางบกกันบ้างนะครับก็เรียกว่าตอนนี้เราสามารถยึดพื้นที่หลักสําคัญได้เป็นระยะนะอย่างภูม่าเขือเนี่ยเราก็สามารถยึดได้แล้วในเวลา18นาฬิกา50นาทีซึ่ง สถานการสูร้รบชายแดนสีจังหวัดทั้งสุรินทร์ศรีสะเกดบุรีรัมย์และก็อุบลราชธานีตอนนี้กองกําลังของขเขมรเนี่ยยังคงพึ่งยุทธวิธีผลักดันทหารราบพยายามที่จะก้าวสู่ตําแหน่งพื้นที่มั่นของไทยเราครับในพื้นที่ช่องบกเองน่วยกัมพูชาพยายามยึดเนิน469แต่ไทยเราก็ยังยื้อไว้อยู่ส่วนช่องอันมาครับพื้นที่นี้เนี่ย อยู่ภายใต้การควบคุมของไทยได้แล้วแต่ก็มีการประทะก,กันซึ่งก็ลดลงเป็นอย่างมากนะส่วนพื้นที่ซัมเตครับร่างของนานคาเมนเองก็ยังอยู่กับการโจมตีแบบต่อเนื่องยังออกมาไม่ได้ซึ่งมีรายงานออกมาว่านานคาเมนเนี่ยเสียชีวิตไปมากกว่า100นายส่วนในพื้นที่สัตตสมเนี่ยฝั่งคาเมนเองก็ได้รับความสูญเสียอย่างหนักที่เสียชีวิตเยอะมากนะครับเพราะไทยเรามีการระด,ดมปืนใหญ่ M750 เเนี่ยเข้าถลม่มรวมถึงพระวิหารตรงวัด แก้วครับก็ยังมีการประทะก,กันอย่างต่อเนื่องในเขตโดยรอบแนวชายแดนส่วนตรงภูมะเขือเนี่ยไทยเราก็กําลังดาเนินการยุทธ,ธาศาสตร์เพื่อรักษาความปลอดภัยของภูมิประเทศที่สําคัญตรงนี้เรายึดได้ไปที่เรียบร้อยหรือว่าจะยังมีวัดตากวยครับกองกําลังของเขมรพยายามที่จะขึ้นมาโจมตีไทยเราแต่ก็ยังไม่สําเร็จส่วนวัดตาเหมือนทมกองกำลังเขมรก็ถอยออกจากพื้นที่ไปที่เรียบร้อยเพราะตอนนี้ทหารดาวรุกคืบหนัก ซึ่งฝั่งขอคตรเองครับมีการระดมปืนใหญ่มีการระดมรถถังมากถึง40คันนะเข้ามาตลอดแนวพื้นที่ชายแดนของไทยเรากับ4จังหวัด ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปครับตอนนี้ภูมะเขือเราสามารถยุดได้ตั้งแต่เวลา18นาฬิกา50นาทีของเมื่อวานแต่ว่าต่อมาก็ยังมีการปะทะจากการโจมตีระยะไกลของกระพูชายด้วยปืนใหญ่ BM21 และกระเช้าบางส่วนเนี่ยยังไม่ถูกทําลายถึงแม้ว่าเราจะทําลายไปแล้วบางส่วนแต่กระเช้าของเขมีเดงนก็ยังเหลืออยู่ในการส่งกองกําลังโดยล่าสุดของการโจมตีในพื้นที่ทางบกนะครับเวลาตี3 30นาทีเขมีเองก็มีการเปิดฉากโจมตีภูมะเขือถือว่าคาบเกี่ยวกัน มากกับตําแหน่งกองทัพเรือของไทยเรานะครับที่โซนนางละเลนั้นขาเมรนก็เปิดจากการโจมตีในเวลาตีห้ายี่สิบนาทีแต่ก็อย่างที่บอกครับจากข่าววงในของรบพิเศษแนวหน้าอีกพื้นที่หนึ่งที่มีการยืนยันออกมาว่าคาเมนตอนนี้เนี่ยเสียชีวิตเยอะมากไม่ต่ากว่า2องร้อยสามร้อยรายเลยทีเดียวจากการที่โดนเอสกของไทยเราเข้าปะทะโดนปืนใหญ่รถถังของไทยเราเข้าปะทะร่วมถึงทหารราบไทยเราเนี่ยการรบมียุทธวิธีไม่เหมือนกัมพูชาครับที่ยุทธวิธีของเขานั้นเหมือน เซนเนี่ยส่งทหารเพื่อเสียชีวิตอย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจหลักมนุษยธรรมแต่อย่างใดส่วนการประชุมของ UN เนะครับเรียกว่าตอนนี้ดุเดือดมากๆท่ามกลางความขัดแย้งในแนวชายแดน ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะจบนะการที่ยูเอ็นเข้ามาไกลเกลี่ยแล้วอาจจะมีการเจรจาหยุดยิงเนี่ยแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับซึ่งล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราก็มีการขอบคุณประธานอาเซียนสําหรับข้อเสนอหยุดยิงพร้อมกับบอกว่าไทยเนี่ยพิจารณาเห็นด้วยอย่างยิง่งแต่ว่ากัมพูชาไม่จริงใจทําให้คนไทยตกอยู่ในอันตรายครับและก็ย้าว่ารัฐบาลไทยเรามีหนะ้าที่ปกป้องอธิบไตยจนถึงที่สุดอย่างไรก็ดีฝ่ายกัมพูชานั้นเนี่ยคงโจมตีไทยอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันโดยไม่เลือกเป้า ดังนั้นตามข้อเท็จจริงแล้วการหยุดยิงใดๆต้องมีเงื่อนไขที่เหมาะสมและก็สอดคล้องกับสถานการณ์ในพื้นที่โดยฝ่ายไทยเนี่ยให้ความสําคัญในลําดับต้นๆกับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและในขณะนี้การกระทำของฝ่ายกัมบพบูชาอยากหงทาให้พี่น้องประชาชนไทยเราตกอยู่ในอันตรายนี่เป็นกระทรวงการต่างประเทศในรัาที่ออกมาขอบคุณอันวารประธานอาเซียนจากมาเลเซียที่ส่งข้อเสนอหยุดยิง ระหว่างทั้งสองชาติแต่วันไทยเราเองก็บอกว่าเขมรนั้นยังไม่จริงใจยังไม่ได้ยังไม่เอาส่วนกัมพูชาเองครับในการประชุม UN เนี่ยโดยทูตกัมพูชาเองครับก็ประกาศกลางที่ประชุมคณะรัฐมนตรี UN เนะเรียกร้องให้ไทยหยุดยิงนาทีแบบไร้เงื่อนไขหลังจากสถานการณ์สู้รบลุกลามอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่2โดยตอนนั้นครับไร้เสียงตอบโต้จากฝั่งไทยหรือว่าชาติสมาชิกอื่นๆในทันทีเขาไม่ได้เห็นอ,อกเห็นใจกัมพูชาเลยนะครับที่โจมตีไทยราโกดธหลายข่าวหลายสื่อหลายประเทศเขารู้ ว่ากัมพูชานั้นโจมทีไทยเราโกรธซึ่งจะมาบอกว่าให้ไทยเราหยุดยิงแบบไรเงื่อนไขมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราเหนือกว่าทุกอย่างนะทางอากาศเราก็เหนือกว่าทางทะเลเราก็เหนือกว่าในทางราบเนี่ยเอออาจจะสูสีกันหน่อยแต่อุปกรณ์เนี่ยเราแม่นยํากว่าเราดีกว่าเขมรแน่นอนและก็ยังไม่รู้เหตุผลที่ฮุนเซนนั้นกล้าประทะไทยเราแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ฮุนเซนต้องการจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่การสู้รบในชายแดนแน่นอนครับแต่ว่าคือการกำจัดทหารที่อาจจะไม่พักดีต่ออำนาจของตระกูลฮุนเซนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮุนเซ ลดงบประมาณของกองทัพอยากมีนัยยะสำคัญและก็โยกเงินส่วนใหญ่ไปสร้างกองกําลังพิเศษที่มีเฉพาะคนใกล้ชิดเท่านั้นที่ได้ใช้อาวุธที่ทันสมยัยต่างกัมพูชาตอนนี้เนี่ยไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้สัมผัสอาวุธเหล่านั้นเลยแต่ว่ากลับถูกส่งไปแนวชายแดนทั้งที่อาวุธเนี่ย มันเก่ามากนะครับด้วยคําว่ารักชาติบางหน้าและล่าสุดตอนนี้ฮุนเจนเก็ส่งกองทัพเรือมาปะทะทั้งที่ไม่มีข้อพิพาททางทะเลกับไทยเลยเรือรบก็ยังไม่มีพร้อมแต่ว่านายพลกับกำลังพลเนี่ยกลับถูกสั่งให้ออกหน้าเพื่อที่จะไปเสียสละถือว่าแปลกเกินไปจริงๆนะครับและก็ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่สงครามเพื่อประเทศชาติ แต่ว่าคือสงครามเพื่อรักษาอํานาจของตระกูลฮุนเซนที่ไม่มีผู้นําในโลกคนไหนเนี่ยจะบ้าเลือดถึงขนาดส่งลูกน้องของตัวเองไปรบทั้งที่ดูแล้วเนี่ยศักยภาพสู้ไม่ได้และประเทศเล็กอย่างกัมพูชาเองประชาคมโลกอาจจะไม่ได้ใส่ใจแต่ว่าความจริงก็คือฐานกัมพูชากําลังถูกใช้เป็นเหยื่อในเกมอํานาจของคนคนเดียวเท่าที่ดูในการรบในวิดีโอหลายๆวิดีโอเนี่ยก็รู้ได้ว่าศักยภาพไทยเราเหนือกว่ามากทั้งทางบกทางอากาศและก็ทางน้ําซึ่งหลังจากนี้ต้องติดตามความคืบหน้าแล้วก็อัปเดตสารการกัน ต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นคามนจะรุนแรงได้สักกี่น้ํามาคอยดูมาติดตามกันที่สําคัญไปกว่านั้นครับต้องส่งแรงใจแรงเชียร์กำลังใจให้กับทัพดาวหน้าทาั้งทางบกและก็ทางอากาศรวมถึงทางน้ํามเหล่าทัพ ที่จะเป็นรั้วของชาติให้กับไทยเราได้รวมถึงพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในพื้นนี้ด้วยประเมินสถานการณ์กันดีๆถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆมันหนักหน่วงต้องอพยพในทันทีรักษาชีวิตของเราเอาไวก้กอดก็ขอส่งกำลังใจณที่นี้ด้วยนะครับอะไรในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการประทแนวชายแดนแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับ s า r i b ค์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยและถ้าหากคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย